อาหารไม่ย่อย แก๊สในลำไส้เยอะ อึดอัด ปวดมวนท้อง นอนไม่หลับ ตื่นก็เพลียเพราะนอนไม่พอ เพราะในลำไส้มีกากอาหาร และไขมันไปจับเป็นก้อน เกิดเป็นก้อนอัดแน่น นานวันผนังลำไส้ยิ่งสกปรก อาหารผ่านยาก ลำไส้ไม่ดูดซึม เป็นเหตุให้เกิดท้องผูก เกิดแก๊สสะสม อาจนำไปสู่โรคริดสีดวง หรือโรคมะเร็งลำไส้ นี่เลย สมุนไพรนาภา กล่องเขียวของอายุระเฮิร์บ เป็นสมุนไพรดีท็อกซ์ คืนสมดุลให้ระบบการย่อย ผลักดันกากสะสม ลำไส้ดูดซึมตามปกติ อาหารย่อยดี ขับถ่ายได้ทุกเช้า เพียงแค่ชงสมุนไพรแบบชงชา หนึ่งซอง ทานได้สองแก้ว ทานหลังอาหารเย็น เพียงเท่านี้การขับถ่ายก็กลับมา ถ่ายง่าย ไม่ต้องออกแรง สมุนไพรนาภา กล่องเขียวของอายุระเฮิร์บ ทำจากสมุนไพรธรรมชาติ สิบ ชนิด ได้แก่ สมอไทย ตะไคร้ ขมิ้นชัน ผิวมะกรูด ว่านหางจระเข้ ขิง เห็ดหลินจือ เจียวกู้หลาน กระชายดำ และกานพลู มั่นใจในความปลอดภัย เพราะเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย. มี GMP รับรอง มีทะเบียนฮาลาลอีกด้วย สมุนไพรนาภา ทำให้ขับถ่ายคล่อง ถ่ายง่าย ลดแก๊สในลำไส้ นอนหลับสบาย ตื่นมาสดใส คืนความผ่องใส ให้ผิวพรรณและใบหน้า ให้คุณมีความสุขกลับมาอีกครั้ง ใครๆก็ทานแล้วได้ผล สั่งเลยวันนี้ ที่อายุระเฮิร์บ